ทีนี้ถ้าพูดถึงในแง่ของกฎหมายของกกตนะครับก็เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเคลียร์แล้วว่าเป็นนโยบายที่สามารถออกมาได้ สามารถที่จะไม่ไม่ไม่ขัดต่อกฎหมายการเลือกตั้งนะครับ
อืม
แต่ที่ตอนนี้เนี่ยที่ติดอยู่เรื่องของพรรคเพื่อไทยก็คือเรื่องของการชี้แจง
ใช่ค่ะ อืม
กลับมาที่กกตหลักๆเนี่ยจะมีสามข้อด้วยกัน ก็คือเรื่องของที่มาของเงินเรื่องของวงเงินที่ใช้แล้วก็ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นเหลือแค่นี้เท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าถ้ามาดูแล้วเนี่ยตามนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่บอกว่า หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิทัลให้สำหรับคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเนี่ยถ้าคิดเป็นสัดส่วนแล้วก็คือต้องบอกว่าใช้เงินงบประมาณประมาณ ห้าแสน กว่าล้านบาท
อืม ครับ
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าพอไปดูงบประมาณที่เหลืออยู่ของปี หกเจ็ด เนี่ยมันมีเพียงแค่ สองแสน กว่าล้านบาทเท่านั้น ซึ่งมันจะไม่เพียงพอ ก็เลยจะต้องมีการมาหารือ แล้วก็ต้องมาแจกแจงอย่างที่บอกไปนะคะว่าวงเงินนี้จะมาหาอย่างไร กู้มาหรือหามาจากไหน แล้วเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่ประชาชนจะได้รับคืออะไรบ้าง ล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมทางกกตเองเนี่ยก็สั่งพรรคเพื่อไทยค่ะ รวมถึงเรื่องของการดำเนินการ หกสิบสอง นโยบายหาเสียง คือต้องบอกว่าทุกพรรคไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมที่บอกมีด้วยกันทั้งหมดหลายพรรค หกเจ็ด พรรคก็ว่าได้ต้องมาชี้แจงภายใน เจ็ด วันค่ะ ชี้แจงรายละเอียดตามนโยบายตามกฎหมายนะคะ ว่าวงเงินที่มีการเสนอกับประชาชนไปเนี่ยที่มาที่ไป สาม ข้อที่พี่นุบอกมีอะไรบ้างคือภายในวันที่สิบแปด
อืม
เมษายน
คือประเด็นของเพื่อไทยเนี่ยรู้สึกว่าทางกกตเนี่ยได้ทำหนังสือไปแล้วนะครับน่าจะประมาณเมื่อวานนี้
อืม ค่ะ
หรือว่า หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะครับสำหรับนโยบาย หนึ่งหมื่น บาท
อืม ก็หลังสงกรานต์ต้องมาแจกแจงอะค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งทางผู้สื่อข่าวก็รายงานนะคะว่าหลังจากที่กกต.พบว่าทางพรรคเพื่อไทยไม่ได้แจ้งวงเงินที่จะใช้แล้วก็ที่มาของเงินที่จะดำเนินการตามนโยบายหาเสียงแจกเงินในกระเป๋าเงินดิจิทัลให้กับคนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปคนละ หนึ่งหมื่น บาท ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด พรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่กำหนดไว้ ล่าสุดนายแสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ก็มีหนังสือแจ้งไปยังพรรคเพื่อไทยค่ะ บอกว่านโยบายหาเสียงที่เกี่ยวข้องกับการใช้จ่ายที่พรรคมีการแจ้งมา ยังคงมีรายการที่ดำเนินการไม่ครบถ้วนตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง นั่นก็คือการขาดที่มาของเงินที่จะใช้ในการดำเนินการ และวงเงินที่ต้องใช้ในการดำเนินการรวมทั้งสิ้นก็คือ หกสิบสอง นโยบาย
ครับ
โดยให้พรรคเพื่อไทยแก้ไขรายงานดังกล่าวให้ครบถ้วนถูกต้อง แล้วก็ต้องแจ้งกลับมายังกกต.ภายใน เจ็ด วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือด้วยนอกจากนี้ทางเลขาธิการกกต.มีหนังสือแจ้งถึงหัวหน้าพรรคทุกพรรคการเมืองค่ะ เรื่องของการกำหนดนโยบายหาเสียงของพรรคการเมือง แล้วก็เน้นย้ำว่าให้พรรคการเมืองต้องปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมาย กำหนดนโยบายที่ต้องมีการใช้จ่ายเงิน ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด โดยต้องมีรายการอย่างน้อยหลักๆนะคะ คุณผู้ชมอย่างแรกเนี่ยก็คือเรื่องของวงเงินที่ต้องใช้
อืมครับ
และที่มาของเงินที่จะต้องใช้ดำเนินการสองก็คือความคุ้มค่าและประโยชน์ที่ใช้ในการดำเนินนโยบาย แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องของผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย ซึ่งไม่ใช่แค่พรรคเพื่อไทยอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทุกพรรคการเมืองต้องมีการระบุรายละเอียดดังกล่าว เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบ แล้วก็ต้องมีการแจ้งกลับมาทางยังกกต.ด้วย จึงต้องขอให้พรรคการเมืองทุกพรรคแจ้งรายละเอียดดังกล่าวต่อทางสำนักงานกกต.ภายในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ
ก็เป็นคำยืนยันนะครับว่าทุกพรรคเนี่ยจะต้องแจ้งเหมือนกัน ก็ตอนนี้นะครับมีความพยายามที่จะ รวบรวมว่าพรรคไหนเนี่ยใช้นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเงินงบประมาณมากที่สุดด้วยอ่ะติดตามกันนะครับว่าเป็นพรรคไหนกันแน่
อืม
ทีนี้นะครับส่วนเรื่องของการชี้แจงจากเพื่อไทยมาที่กกต.ในสามหัวข้อที่ว่านี้นะครับทางด้านของพันตำรวจตรีณัฐวัฒน์เสงี่ยมศักดิ์ท่านรองเลขาธิการกกต.ก็ท่านดูแลเรื่องของรับผิดชอบงานด้านพรรคการเมืองนะครับท่านบอกว่าขณะนี้กกต.ยังไม่ได้รับแจ้งจากพรรคเพื่อไทยถึงที่มาของเงินแล้วก็วงเงินที่ใช้กับนโยบายตัวนี้นะครับนโยบายกระเป๋าเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้คนไทยอายุ สิบหก ปีขึ้นไปตามที่กกต.เองก็ก่อนหน้านี้มีหนังสือไปแล้วนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะอีกไม่นานนี้แหละทางเพื่อไทยน่าจะทำหนังสือแจ้งกลับมาแล้วนะครับ ทางนี้กกต.ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าทางกกต.ไม่ได้ให้เฉพาะพรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ออกมาชี้แจงนะครับแต่จะมีหนังสือให้ทุกพรรคการเมืองที่ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสเนี่ยทุกพรรคถ้าเกิดว่ามีนโยบายลักษณะใช้เงินงบประมาณเนี่ยจะต้องชี้แจงมาทุกนโยบายทุกพรรคการเมืองนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือต้องบอกว่าต้องมีการชี้แจงแจกแจงมา สาม ข้อที่ทางกกต.กำหนดนะคะคุณผู้ชม แล้วถ้าหากว่าพรรคการเมืองไหนมีนโยบายเรื่องของการหาเสียงแล้วต้องใช้เงินแบบนี้เนี่ย ถ้าหากว่าไม่มีการดำเนินการหรือว่าดำเนินการไม่ครบถ้วนจะมีโทษอย่างไร มีโทษทางอาญานะคะคุณผู้ชม ก็คือถ้าทางสำนักงานกกต.มีหนังสือแจ้งไปแล้ว แล้วถ้าหากพรรคการเมืองไม่แจ้งกลับมา ก็จะมีการเสนอกกต.ออกคำสั่งหากว่ายังไม่ดำเนินการอีกจะมีโทษทางอาญาค่ะ โดยเป็นโทษปรับ ห้าแสน บาท นับตั้งแต่วันที่กกต.กำหนดให้แจ้ง แล้วก็ปรับอีกวันละ หนึ่งหมื่น บาทไปเรื่อยๆ จนกว่าจะดำเนินการให้ถูกต้อง
อืมครับ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าทางกกต.เองก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามกรอบค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย นโยบายที่พูดออกมามันอาจจะเป็นนโยบายขายฝันก็ได้
อืม